ส่วนต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการตั้งค่าโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้วิธีการตั้งค่าโปรแกรมกันได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ หลังจากที่เราได้ดาวน์โหลดโปรแกรมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่คำว่า Trader Workstation ตัวไอคอนตัวนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เรียบร้อยแล้วจะโชว์หน้าต่างตัวนี้ขึ้นมานะครับ ทุกท่านครับ หลังจากที่เราได้ดาวน์โหลดโปรแกรมเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะต้องมี username password ในการใช้งานใช่ไหมครับ username password ในการใช้งานจะได้มาจากที่ใด จะต้องทำการเปิดพอร์ตจากทางโบรกเกอร์เรียบร้อยแล้ว username password ทีมงานจะทำการส่งให้หลังจากที่พอร์ตอนุมัตินะครับผม และทุกท่านสังเกตด้านหน้านะครับ จะมีคำว่า Live Trading นะครับ Live Trading ในกรณีที่เราเปิดพอร์ตเรียบร้อยแล้ว และต้องการที่จะล็อกอินใช้เงินจริง ให้เราคลิกคำว่า Live Trading ได้เลย หรืออีกในกรณีหนึ่ง เราต้องการที่จะใช้ username password เพื่อล็อกอินในการใช้เงินจำลอง เราสามารถล็อกอินในช่องคำว่า Paper Trading ได้เลยนะครับ แต่ในอีกกรณีหนึ่ง หากเราต้องการที่จะใช้ฝึกซื้อฝึกขาย แต่เรายังไม่ได้เปิดพอร์ต ให้ทุกท่านสังเกตนะครับ จะมีคำว่า no username try the demo ในส่วนตรงนี้นะครับ หากท่านใดที่ยังไม่ได้เปิดพอร์ต สามารถล็อกอินใช้งานได้ ให้เราล็อกอินผ่านตัวคำว่า try the demo ทุกท่านลองคลิกดูนะครับ หลังจากที่เรากด try the demo เสร็จแล้ว จะมีให้เราใส่คำว่าอีเมลเข้าไปนะครับ เราสามารถกรอกตัวอีเมลของเราได้เลยนะครับ หลังจากที่เรากรอกอีเมลของเราเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดคำว่า yes และเลือกคำว่า try demo ได้เลย ในส่วนตรงนี้เป็นการล็อกอินเพื่อฝึกซื้อฝึกขายในกรณีที่ยังไม่ได้เปิดพอร์ต และยังไม่มี username password นะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้วิธีการตั้งค่ากันได้เลยนะครับ หลังจากใส่ username password เรียบร้อยแล้ว หรือกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดคำว่า login ได้เลยนะครับ ทุกท่านครับ หากเราเปิดพอร์ตเรียบร้อยแล้ว แล้วเราต้องการที่จะใช้ตัวระบบ Security ในการล็อกอิน สามารถแจ้งทีมงานเพื่อแจ้งวัตถุประสงค์ในการใช้ตัว Security ได้เลยนะครับ เพราะว่า Security ในการล็อกอินจะมี 2 อย่างให้เราเลือก 1. จะเป็นการรับตัว OTP ผ่าน SMS 2. จะเป็นการสแกนผ่านใบหน้าของตัวระบบสมาร์ทโฟน หรือสแกนผ่านลายนิ้วมือในตัวระบบสมาร์ทโฟนเช่นกัน ตัว Security ตัวนี้ทุกท่านสามารถแจ้งทีมงานเพื่อแจ้งวัตถุประสงค์ในการใช้งานได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้วิธีการตั้งค่าต่อกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราใส่ username password เรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบจะเด้งหน้าจอมาที่หน้าต่างแบบนี้นะครับ หากหน้าต่างของทุกท่านนะครับ มีข้อมูลที่โชว์ขึ้นมานะครับ ให้ทุกท่านกดปิดกากบาทออกไป วิธีการนะครับก็คือให้เราปลดล็อก ด้านขวามือนะครับ จะเป็นรูปแม่กุญแจนะครับ ให้เรากดปลดล็อกตัวนี้ก่อนนะครับ หลังจากที่เรากดรูปแม่กุญแจนะครับ จะมีขอบสีเขียวเด้งที่หน้าจอนะครับ นั่นหมายความว่าเราได้ปลดล็อก และพร้อมที่จะแก้ไขหน้าจอของเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ทุกท่านกดกากบาทในส่วนของหน้าต่างที่เด้งขึ้นมานะครับผม กดปิดไปให้หมดเลยนะครับ พอเรากดปิดไปหมดแล้วนะครับ หน้าจอจะโชว์หน้าจอเปล่าๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้วิธีการตั้งค่าต่อได้เลยนะครับ ว่าเราต้องใช้ฟังก์ชันตัวไหนในการนำมาใช้ในหน้าจอโปรแกรมซื้อขายกันนะครับผม วิธีการนะครับขั้นแรกเลยนะครับ ให้ทุกท่านสังเกตนะครับ จะมีคำว่า New Window นะครับ New Window นะครับ ทุกท่านกดไปที่ New Window นะครับ แล้วให้ทุกท่านเลือกตัวแรกนะครับ ก็คือตัว Order Entry ก่อนนะครับ ตัวแรกที่เราจะเลือกใช้งานนะครับ คือ Order Entry หลังจากที่เรากดหน้าจอของ Order Entry แล้วนะครับ เราสามารถขยับหน้าต่างตัว Order Entry มานะครับ จัดวางในรูปแบบที่เราต้องการได้เลยนะครับ เพื่อความสวยงาม แล้วก็พร้อมใช้งานของเรานะครับ ตัวต่อไปนะครับ ให้เราคลิกคำว่า New Window เช่นเคยนะครับ แล้วเลื่อนหาคำว่า Option Chain นะครับคำว่า Option Chain หรือคำอื่นๆนะครับ จะไม่ขึ้นเรียงแบบนี้นะครับ ให้ทุกท่านเลื่อนหาข้อมูลได้เลยนะครับ Option Chain นะครับ หลังจากที่ได้หน้าต่างขึ้นมานะครับ เราก็จัดให้รูปแบบสวยงามตามที่เราต้องการนะครับ ตัวต่อไปที่เราจะต้องเลือกใช้นะครับ New Window ครับ แล้วเลือกคำว่า Portfolio ครับ Portfolio นะครับ หลังจากที่ได้มาแล้วก็จัดรูปแบบให้สวยงามเหมือนเดิมนะครับ ตัวต่อไปที่เราจะเลือกใช้นะครับ Order Management นะครับ เราเลือก Order ครับผม Order Management นะครับ เราเลือก Order นะครับ ตัวต่อไปที่เราจะใช้นะครับ ตัวสุดท้ายครับผม New Window นะครับ เลือก Chart นะครับ New Window เราเลือก Chart แล้วก็ Chart นะครับ ในส่วนของฟังก์ชันทั้งหมดที่เราต้องการใช้ครบแล้วนะครับ ทั้งหมด 5 ตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปตั้งค่าต่อกันได้เลยนะครับ ให้ทุกท่านทำตามได้เลยนะครับ คลิกขวาที่คำว่า Strike นะครับ คลิกขวา แล้วเลือกคำว่า Configure Layout นะครับ คลิกขวาที่ช่อง Strike นะครับ แล้วเลือกคำว่า Configure Layout เราจะได้หน้าต่างตัวนี้ขึ้นมานะครับ ให้ทุกท่านนะครับ กด delete ทั้งหมดนี้ออกไปเลยนะครับ วิธีการกด delete นะครับ ก็คือให้เรากดที่ทีละตัวนะครับ แล้วเลือกคำว่า remove นะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะครับ กดลบออกให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเลือกฟังก์ชันที่เราต้องการใช้งานต่อนะครับ หลังจากที่เรากดลบออกไปหมดแล้วนะครับ ตัวที่เราจะต้องใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราไปเลือกพร้อมๆกันเลยนะครับ วิธีการเลือกนะครับ ให้ทุกท่านสังเกตนะครับ จะมีคำว่า available column ด้านขวาตรงนี้นะครับ ช่องพื้นที่สีขาวนะครับ ให้เราพิมพ์ข้อมูลเข้าไปตัวที่เราต้องการเลือกใช้นะครับ ตัวแรกที่เราจะใช้นะครับก็คือ bid ให้ทุกท่านพิมพ์ตามได้เลยนะครับ หลังจากที่เราพิมพ์คำว่า bid ในช่องสีขาวตรงนี้แล้วนะครับ เราจะมีคำว่า bid ด้านล่างตรงนี้นะครับ ให้เรากดดับเบิลคลิกเลือกได้เลยนะครับ กดดับเบิลคลิกนะครับ หลังจากที่เรากดดับเบิลคลิกแล้วนะครับ ตัว bid จะเด้งมาอยู่ในช่องของ Show Column ด้านซ้ายนะครับ นั่นหมายความว่าเราได้เลือกเข้ามาแล้ว ตัวต่อไปที่เราจะเลือกใช้นะครับ ให้พิมพ์ในช่องของ available column เหมือนเดิมนะครับ แต่พิมพ์คำว่า ask ask นะครับ ask แล้วดับเบิลคลิกเลือก ask ด้านล่างนี้นะครับ เราจะได้ตัว bid และ ask มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวต่อไปที่เราต้องการใช้งานนะครับ ก็จะเป็นตัวคำว่า last last นะครับ last แล้วก็ดับเบิลคลิกตัว L ตัว last ด้านล่างนี้นะครับ ตัวต่อไปที่เราจะเลือกใช้นะครับ ตัว volume ครับ VOLUM นะครับ แล้วทุกท่านก็ดับเบิลคลิกตัวคำว่า volume ตัวนี้นะครับ ตัวต่อไปที่เราจะเลือกใช้นะครับ ตัว imply volatility นะครับ หลังจากที่เราพิมพ์คำว่า imply แล้วนะครับ ข้อมูลจะไม่โชว์ให้เราเลือกใดๆเลย ให้เรากดคำว่า more ด้านล่างตรงนี้นะครับ คลิกที่คำว่า more ด้านล่าง 1 ครั้ง จะมีคำว่า imply vola percent ขึ้นมา ให้เราดับเบิลคลิกเลือกได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเลือกทั้งหมดนะครับ 5 ตัว 5 ฟังก์ชัน 5 ฟังก์ชันที่เราเลือกจะอยู่ในช่องของ Show Column ครบหมดแล้วนะครับ 1 เลยจะมี bid bid คือราคาเสนอซื้อ 2 คือราคา ask ask คือราคาเสนอขาย last คือ volume โทษทีครับ last คือราคาปิดณปัจจุบันนะครับ ตัว volume คือปริมาณการซื้อขาย ตัว imply คือความผันผวนของตัวหุ้นที่เราดูนะครับ หลังจากที่เราเลือกมาครบแล้วนะครับ ให้ทุกท่านคลิกคำว่า apply แล้วก็โอเคด้านล่างได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราตั้งค่าเลือกในส่วนของ 5 ฟังก์ชันมาแล้วนะครับ ระบบ 5 ฟังก์ชันจะขึ้นโชว์ด้านนี้นะครับ จะมีทั้งฝั่ง call และฝั่ง put ให้เราใช้งานนะครับผม ตัวต่อไปที่เราจะต้องเลือกใช้งานนะครับผมในส่วนของ Portfolio ครับ ให้ทุกท่านสังเกตนะครับ จะมีรูปเฟืองด้านขวามือตรงนี้นะครับ ในช่องของ Portfolio นะครับ ให้เราคลิกที่รูปเฟืองนะครับ คลิกซ้ายนะครับ แล้วเลือกคำว่า Setting ครับ คลิกซ้ายที่รูปเฟืองแล้วเลือกคำว่า Setting นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรา search ในช่องของ available column เหมือนเดิมนะครับ แต่ search คำว่า Realized P&L แล้วก็ Unrealized P&L เดี๋ยวเราไป search หาพร้อมๆกันนะครับ หากเราพิมพ์ในช่องของ available column คำว่า real นะครับ จะโชว์ทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ Realized P&L แล้วก็ Unrealized P&L ทุกท่านดับเบิลคลิกทั้ง 2 ตัวนี้ได้เลยนะครับ เพื่อที่จะนำไปใช้งาน ตัว Unrealized หมายถึงข้อมูลที่เราได้กำไรและขาดทุน แต่เป็นกำไรและขาดทุนที่ยังไม่ได้ถูกขาย ที่ยังไม่ได้ปิดสถานะนะครับ จะให้เราเห็นสถานะตอนนั้นว่า ตอนนี้กำไรหรือขาดทุนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม ในส่วนของ Realized P&L ก็คือเป็นกำไรขาดทุนที่หักค่าคอมสุทธิเรียบร้อยแล้วนะครับผมดับเบิลคลิกเข้าไปใช้งานได้เลยนะครับ หลังจากที่เราดับเบิลคลิกใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากด Apply OK ด้านล่างได้เลยครับ ครับผม ในส่วนของการตั้งค่าโปรแกรมมีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ